27 ล้านบาท เพื่อรับประกันว่าจะได้เหรียญทอง 2 เหรียญจากไอบ้าในโอลิมปิกปีนี้ ไอบ้าปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดค่ะ ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลบอกว่าไม่มีหลักฐาน รายงานระบุว่าผลการแข่งขันมวยสากลในเวทีโอลิมปิกที่ผ่านมาดูเหมือนจะยิ่งทำให้เกิดคำถาม โดยเฉพาะในนัดที่นักชกอาเซอร์ไบจันสู้กับญี่ปุ่น นักชกอาเซอร์ไบจันรุ่นแบนตัมเวทชนะไปทั้งๆที่ทรุดลงถึง 6 ครั้งในยกสุดท้าย หลังจากญี่ปุ่นประท้วงกรรมการกลับคำตัดสิน และนักชกอาเซอร์ไบจันต้องออกค่ะ นักชกญี่ปุ่นได้เหรียญขณะที่กรรมการถูกส่งตัวกลับบ้าน อีกไม่กี่วันถัดมานักชกอาเซอร์ไบจันขึ้นสังเวียนอีก และชนะนักชกจากเบลารุสไปอย่างหวุดหวิด แม้ว่าในยกที่ 3 เหมือนเขาจะทำฟาวล์เยอะแต่ว่าไม่ถูกตัดแต้ม ปฏิกิริยาจากคนดูและนักพากย์งงมากกับผลที่นักชกอาเซอร์ไบจันชนะไป ทางเบลารุสพยายามประท้วงแต่ว่าไม่เป็นผล ผู้สื่อข่าวของ Newsnight รายงานว่าปีที่แล้วค้นพบว่าข้อมูลมีนักลงทุนของอาเซอร์ไบจันนะคะจ่ายเงินถึง 27 ล้านบาท เพื่อสนับสนุน World C ที่รับรู้กันว่าถังแตก โดยมีไอบ้าเป็นผู้ดูแล รายงานระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของ
อาเซอร์ไบจันรับทราบข้อตกลงลับนี้ด้วย และระบุว่าผู้บริหารของ WSB บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน เพราะว่าถ้าอาเซอร์ไบจันได้เหรียญก็จะมีเงินมาหมุนให้กับทาง WSB ด้วย
Two gold medals at London 2012 in the kitty $10 million.
First of all, no comment. Secondly, absolute lie.
A lie or no comment?
Newsnight สัมภาษณ์ผู้บริหารของ WSB นะคะ โดยเขาปฏิเสธว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งเพ ขณะที่ประธานไอบ้าบอกว่าทำงานอย่างหนักตลอด 6 ปีเพื่อชำระล้างปัญหาข่าวลือเรื่องคอร์รัปชัน และยืนยันว่าใครจะได้เหรียญทองต้องฝึกหนักและสู้ได้ดีบนเวทีเท่านั้น ก่อนหน้านั้นค่ะในโอลิมปิกปี 1988 ที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ นักชกอเมริกันรอยส์โจนส์จูเนียร์แพ้นักชกเกาหลีใต้ ต่อมาคณะกรรมการ 3 คนถูกพักงานหลังจากมีข้อกล่าวหาว่ารับเงินสินบนจากเกาหลีใต้เป็นเงิน 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อแลกกับเหรียญทอง 2 เหรียญ นักวิเคราะห์ของ BBC ที่ติดตามการแข่งขันมวยข้างเวทีระบุว่าระบบให้คะแนนเป็นปัญหาเพราะว่าเป็นความเห็นของกรรมการล้วนๆ ขณะที่การประท้วงก็มีค่าใช้จ่ายถึงครั้งละ 15,000 บาท หลายครั้งหลายๆประเทศที่ไม่มีเงินก็ประท้วงไม่ได้นะคะ ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางไอบ้ายื่นฟ้อง BBC แล้วที่รายงานตั้งข้อกล่าวหาอย่างต่อเนื่อง และในการแข่งขันโอลิมปิกที่เพิ่งจะจบลง ไม่มีนักชกจากอาเซอร์ไบจันคนไหนคว้าเหรียญทองไปได้ ได้เพียงเหรียญทองแดงไป 2 เหรียญค่ะ และวันพรุ่งนี้แก้วพงประยูนจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยนะคะ ก็อาจจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง นี้มากขึ้นนะคะ กับความเห็นในการขึ้นชกรอบที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อหลายวันก่อนมีข่าวคราวที่นำความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ กับอุบัติเหตุบนทางยกระดับรัชวิภามุ่งหน้าสู่แยกประชานุกูลนะคะ ที่มีรถเกิดอุบัติเหตุตกลงมาจากทางต่างระดับ มีผู้เสียชีวิตไป 2 คนค่ะ ครั้งนี้นักสังเกตการตรวจสอบแล้วว่าบริเวณจุดนี้อาจจะเป็นจุดเสี่ยงที่ไม่เหมาะกับการขับรถ และความเสี่ยงจะยิ่งมากขึ้นในช่วงกลางคืนด้วย ติดตามรายงานจากคุณวิภูษาสุขมากค่ะ
จุดแยกเส้นทางนี้ถนนถูกออกแบบให้เป็นถนน 3เลนแต่เมื่อเจอทางแยกลงไปถนนกำแพงเพชร2จะถูกบังคับให้เหลือเพียงทางเดียว
นี่ไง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  ที่ลงเมื่อกี้
แต่หากเป็นรถที่ใช้ความเร็วหรือคนขับไม่ชำนาญเส้นทางหรืออาจตัดสินใจลังเลไม่เว้นการขาดสมาธิขณะขับรถจุดทางแยกที่มีลักษณะเดียวกันก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ความไม่ปลอดภัยด้านวิศวกรรมถนนยังปรากฏอีกหลายจุดไม่ไกลจากสถานที่เกิดเหตุแรกที่สำรวจ ถนนวิภาวดีรังสิตมีอีกจุดหนึ่งที่คนขับรถหลายคนแจ้งข้อมูลเช่นถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกสุทธิสาร ก่อนขึ้นสะพานไม่มีทางเบี่ยงออกเลนคู่ขนานทำให้รถสวนทั้งสองช่องทางต้องเบี่ยงออกกระทันหันหากจะขึ้นสะพานคู่ขนาน
คือรถที่วิ่งจากวิภาวดีขาเข้าในช่องทางด่วน ก็จะเบี่ยงออกทางซ้ายเพื่อใช้คู่ขนานจะไปทางสุทธิสาร